แหม
โอ้ยเจ๊รอด้วย ออกไงอ่ะ
เอาเอาเอาออกมาสิ
โอ้ยทำตัวเล็กแป๊บ
โอ้โหมีบีบมีบีบตัวด้วยอ้าวเป็นยังไงกันคะท่านผู้ชมคะไปฟังเพลงกันแบบเพราะๆชม
มาแล้วมาแล้ว เพลินมาก
เอ็ม วีสวยงามกันแล้วแหมนะก็ต้องบอกว่าชื่นใจค่ะนะคะได้ฟังเพลงเพราะไปด้วยได้เดินเที่ยวไปด้วยโอ้ยอะไรมันจะล้านลาขนาดนี้
กินลมชมวิวนะคะ
เอ อนะนอกจากที่เราจะมาสถานที่นี้แล้วนะคะมากราบไหว้สุนทรภู่แล้วนะคะเรายังมีที่ขายของที่ระลึกด้วย
ใช่ ระทึกใจเหลือเกิน
ที่ระลึก
อาระทึกอาระลึก
เออ จะระทึกไปตั้งแต่ไปยืนเป็นเป็นผีเสื้อสมุทรนี่จะระทึกอย่างเดียวเลย
<laughs> อากาศมันร้อน บอกว่านางเงือกเจไม่เข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวตกมันใส่จะเลยให้ร้อนอยู่
โอ้โหมีมีมันมันเยิ้มมันเยอะไม่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่นะคะอย่างด้านหลังนี้จะเห็นเป็นเปลือกหอยนะคะที่เขาเอามาทำเป็นเหมือนม่านมูลี่เนาะ
เยิ้มนะเนี่ย ใช่สวยงามมากเลย ใช
ให้ให้ดูสวยงามนะคะต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะคะสำหรับท่านใดเอออยากจะมีของฝากก็แวะมาได้เขาจะมีมุมตรงนี้ไม่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะยังมีพวงกุญแจด้วยนะคะน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ยังเป็น
่ ก็ใครอยากได้ของฝากเนาะ ใช่ สวยๆกันเลยเนี่ย
ยังเป็นเสื้อที่เขียนว่า
เดี๋ยวเรา มันมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราพาเดินชมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปไปดูกันไปดูกัน
เออ อ่ะเดินชมด่ะไปไป นี่พวงกุญแจมาอยู่ที่พวงกุญแจ
นี่อยู่นี่นะ
ตัวไหนเหมาะตัวไหนเหมาะกับน้องโบที่สุด
เฮ้ยน่ารัก
โบโบ
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะ แกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามตัวไหนตัวไหนเหมาะกับน้องโบที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
มีตุ๊กตาเสียงกระบาลป่าวะ
นี่มี
ไม่มีเว้ย
เฮ้ยนี่เขาเป็นตุ๊กตาอินเตอร์นะ
แบบไม่จะหาแบบว่าให้เหมือนไอโบน่าเกลียดน่าเกลียดที่สุดเลยอย่างเงี้ย
นี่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  ง้อป่าง้อป่า เฮ้ยสวยดีเจ๊อ่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะตุ๊กติ๊กกับน้องโบก็มาอยู่ที่ต้องบอกว่าพวงกุญแจที่เมื่อกี้พูดไว้นะคะว่ามีพวงพวงกุญแจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ น่ารักมาก
แต่ที่สะดุดที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่า
นี
ง้อ่ดำง้อแดง
นะคะมีมีทั้งสี
ตุ้งหนิงตุ้งหนิงสีแดงก็มี
อ่ะผมสีแดงแล้วก็ผมสีดำนะคะเป็นตัวเงาะป่า
อ๋อ
เงาะป่าซึ่งเมื่อกี้ได้สอบถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าเป็นพวงกุญแจที่เป็นสิริมงคลนะเพราะเขาใช้เงาะป่าในการไหว้
ใช่ อืม ใช่ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องใช้เงาะป่าด้วยล่ะ
แล้ว อ่ะสงสัยใช่ไหมสงสัยใช่ไหม
เออสงสัยสิ
คือเขาบอกแบบนี้ค่ะมันเป็นความเชื่อว่าเงาะป่าเนี่ยเขาทำมาหากินคือขยันเออขยันแล้วก็เรียกเงินเรียกทองได้
อ๋อขยันใช่ไหม ไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้นางรจนาหรอกถูกปะ
เออเป็นประมาณนั้นนี่คือความเชื่อนะคะท่านผู้ชมคะหรือท่านใดอยากจะได้ไปแบบน่ารักไปห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะแล้วก็ไปห้อยข้างกระเป๋าก็ยังได้นะคะน่านะนี่น่ารัก
อืม อืม อย่างเงี้ย อื มเดี๋ยวเราไปซื้อไปฝากกันดีกว่า
เออนะและยังมีอีกหลายๆตัวเลยค่ะท่านผู้ชมคะนี่ตัวนี้เหมาะกับน้องโบสุด
นะคะ ทันสมัยมากอะไรอ่ะ
เห็นไหมหัวฟูเชีย
โหยใช่ที่ไหนสวยขนาดนี้
อ่าเอาตัวไหนเหมาะเหมาะกับพี่
ตัวไหนเหมาะกับพี่หรอ
เออดูซิดูซิ
อ่ะให้ปิกาจูแล้วกัน
โอ้โหปิกาจูอันนี้ไม่ต้องไปตามไปตามเก็บที่ไหนเก็บที่นี่แหละ
บีบมะนาวค่ะงู ไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปค่ะหายก็ยังมีเสื้อด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ
อืม เสื้อนะคะใครอยากได้เสื้อนะว่าเรามาถึงระยองนะคะระยองฮินะคะ
อ๋อมีเสื้อมีเสื้อยังไงเอ่ย ระยองฮิ ระยองต้องบอกว่า
อ่าระยอง
ฮิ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 นี่เลย
นี่
เป็นไงเป็นไง
สวยนะสวยนะ
ใส่ได้ไหมล่ะเราตัวเนี้ยไซส์นี้
ได้สิ
แน่ใจ
ระเบิด
เอา ได้
<laughs> ระเบิดไซได้อยู่
ได้ระเบิดนี่เป็นเสื้อระยองฮิแล้วก็ยังมีอีกที่เขียนว่าเกาะเสม็ด
นี่นี่นี่ ของเล่นไหนเกาะเสม็ด
นะคะเกาะเสม็ดโหนทางนู้นเลยนะคะ
ไหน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 
อ่า
นี่เกาะเสม็ดสวยนะคะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
เออ
นี่สวยไหม
เหมาะสำหรับทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ด้านหลังก็สวย เดี๋ยวดูด้านหลัง เขียนว่าระยอง
อ่าเหมือนมาถึงแล้วเกาะเสม็ดประเทศไทยค่ะ
ใช่ อ่า
นี่
มาระยองมาไม่ถึงเกาะเสม็ดน่ะ
เออ
เสียดายแย่จริงๆ สวยมากเกาะนี้
อ่า ค่ะนี่ค่ะอ่าแล้วไป
วายแล้วก็เอากลับบ้าน
ไป ซื้อสิคะซื้อสิคะ
อ๋อซื้อซื้อใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ
พี่เขาอุตส่าห์ไหว้เงาะป่าอยู่เนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปค่ะไป
ไปดูนะอยากดูของกินมีอะไรของกินบ้างอะเจ๊
ของกินอีกแล้ว
เออไม่มีอะไรกินฝากบ้างอะ
ไปที่ไหนก็ของกินตลอดเลย
มันต้องกินสิคนเรามันต้องกินนะ
เออ นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเป็นพวงกุญแจไปเรื่อย
เสื้อสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้มันมันเล่นยังไงอะ
อันนี้เป็นของเล่นเด็กๆของเล่นมันไม่เหมาะกับเราแล้วล่ะ
หรอ จริงป่ะ
เออ อันนี้เหมาะเหมาะที่สุด พี่มีตัวนึง
มันตัวมันหนีบด้วยอะเจ๊
พี่มีตัวหนึ่งให้น้องโบ
เหรอ
นี่ไง
อะไร ทำยังไงอะแล้วมันต้องทำยังไง
ตะเข้ เหมาะกับน้องโบที่สุด ลองเอามือเอามือเอามือมาหยิบ
ไหนเล่นยังไง เอ้ย เอ้ย
เออสงสัยไม่มีฐานในตัวเนี้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นยังไงมันงับป้า ไม่เล่นแล้ว
นี่แหละเหมาะกับหนูที่สุดแล้ว
จริงเหรอ
วัยนี้ต้องเหมาะกับตัวนี้
จริงอะ
จะเข้อย่างเดียว
แต่ตอนนี้ปากเจ๊เป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้ย
ว่าน้องเนี่ยไปแล้ว
แม่อ่ะเอาไปดูที่ต่อไปค่ะโอ
ส้วยเนาะ
ยนี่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 เห็นไหม
วันนี้สนุกมากเลยอะเจ๊ชอบอะ
สนุกมะ มีให้เที่ยวเยอะแยะเลยนี่
อืม ใช
เห็นไหมยั่งมีนี่ด้วย ร้านนี้ดี ยิ่งขายยิ่งรวย
โอ
เออ้บ้านนี้อยู่แล้วรวยนะ
รวยแล้วงั้นไม่ซื้อไปดีกว่า
เอาทำไม
รอรอต้องซื้อสิซื้อนะคะ
จะมาซื้อสิเดี๋ยวเราต้องซื้อแต่แหมช่วงนี้มันหมดเวลาแล้ว
เนาะ
เออหมดเวลาของรายการเพลงดังฟังเพลินิแล้วค่ะท่านผู้ชมคะจริงๆอยากจะอยู่กันนานเนาะแต่ก่อนเราจากกันไปเราอยากจะฝากกับสอง
ฟังเพล น เนาะนั่น
เอ็ม วี นะคะเพราะเพราะนะคะก่อนจากกันไปและเราสองคนก็จะได้ไปลันลาซื้อของฝากกลับบ้านค่ะ
ซึ้งซึ้ง ต่อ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 นี่นี่มีของจะเล่นแล้วมีของจะเล่นแล้วเดี๋ยวลาท่านผู้ชมกันเลยดีกว่าเนาะ
นะคะ อะไร ทำไมอ่ะ
มีเดี๋ยวมีอะไรเล่น
อ๋อเหรอลากันเลยเหรอ
ลาดีกว่า
ไปกับสองผลงานเพลงนี้นะ
ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นี่นี่นี่ แถแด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 
ยิ้มพุงจึ๊กอ่ะลมอมออก
ไปซื้อของฝากนี่กะปิกะปิเห็นไหมเนี่ยกะปิเออต้องซื้อนะ
เฮ้ยกะปินี่ ใช่
มาระยองแล้วนี่กะปิดีมาก
กะปิกะปิมันกินอากาศอะไรได้เจ๊ทำน้ำพริกไง
เออ มะขามอะ
มะขาม
มะขามได้
ท้องเสีย
เออ